ล่าสุดค่ะแฟนคลับนะคะมีการเปิดเผยรูปภาพของน้องชิกิต้าค่ะ บอกว่าปรากฏตัวอยู่ที่สนามบินฮาเนดะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะกำลังเดินทางมายังประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ รายการที่ญี่ปุ่นค่ะแม่ๆอย่างไรก็ขอให้น้องชีเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะและล่าสุดค่ะน้องโรร่าก็ได้มาอัปเดตวีเวิร์สน้องโรร่าบอกว่าหนูเอารูปจากงานกายโยเดจอนมาบางส่วน ปรากฏว่าหนูไม่ได้ถ่ายรูปไว้มากนะ รวมถึงชุดบนเวทีขอโทษด้วยนะคะ งานกายโยเดจอนครั้งแรกของเราเป็นยังไงบ้างคะมอนสตี้บอกตามตรงว่าเราสนุกกันมากๆที่นั่น ครั้งหน้าเราจะเตรียมเวทีสุดเจ๋ง อีกเวทีหนึ่งมาให้คุณได้ชมกัน หนูคิดว่าเร็วที่สุดที่คุณจะได้เห็นพวกเราบนเวที อีกครั้งคงจะเป็นคอนเสิร์ตปีนี้เกือบจะจบลงแล้ว แต่หนูหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีวันที่สมหวังและมีความสุขกันนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนสุดท้ายนี้ขอบคุณฮเยอินมากๆนะคะ ที่ถ่ายรูป 2 รูปสุดท้ายออกมาได้ตรงกับไวฟ์ที่หนูชอบเลยปอลอเธอถ่ายรูปเก่งมากเลยใช่ไหมคะทุกคนฮ่าๆจากนี้ไปคงต้องยกหน้าที่ถ่ายรูปให้กับฮเยอินแล้วล่ะอาริกาโตโกเซมัสฮเยอินนิวจินเป็นคนถ่ายรูปให้แสงเหนือด้วยค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆ 2 รูปสุดท้ายก็คือเป็นรูปภาพมีอีโมจินี่นะคะ แล้วก็ทำท่าเหมือนกับ robot ต่อมาก็จะเผยให้เห็น detail การแต่งตัวของน้องโรร่านั่นเองนะ น่ารักมากๆค่ะ ในล่าสุดค่ะมามี่ของน้องชิกิต้านะคะ เอ็นดูมากๆ คือล่าสุดนี่ค่ะทางไทยก็ได้มีการจัดงานประกาศรับรางวัลนะคะ แล้วก็พี่ๆวงบัสวงของพี่ชายน้อง CANNY เนี่ยก็ได้ไปแสดง และน้อง CANNY ก็ออกงานล่าสุดด้วยที่งานเดจอนล่าสุดนะคะหมามีก็ภาคภูมิใจมากๆ โดยหมามีเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็บอกว่าเวทีใหญ่ปลายปี ยินดีกับเด็กๆบัสและ Baby Monster ด้วยนะคะ เก่งมากสุดยอดมากๆค่ะสองจิ๋วของมามีทำได้ดีมากๆนะ ภูมิใจน้ำตาไหลทั้งสองงานเลยค่ะ แล้วก็หมามีน้องชิกิต้านะคะ ก็ยังได้แชร์รูปภาพของพี่คอปเปอร์ค่ะ แล้วก็แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ ก็คือน้องชีนี่ค่ะแชทเข้าไปหาคุณแม่นะคะ แล้วก็บอกว่าพี่เดชเวอร์วันนี้สุดยอดเก่งมาก น้องชิกิต้ามาชื่นชมพี่คอปเปอร์สำหรับงานล่าสุดนะคะ งานประกาศรับรางวัลนั่นเองนะพี่น้องสองซีน่ารักและก็อบอุ่นกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดน้องชีก็บอกว่าอยากกินหมูกระทะนะคะ ก็เลยลองทำเองมือก็เลยเป็นแผลค่ะ อย่างไรก็ขอให้หายไวๆนะ กลับบ้านหามามีแล้วก็พี่คอปเปอร์คาดว่าน่าจะได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวรอตอนที่น้องมีโอกาสได้พักผ่อนก่อนนะช่วงนี้ภารกิจ Baby Monster ก็คือรัวๆมากเป็นกำลังใจให้ค่ะน้องชิ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.